อ่ามีความรับผิดชอบส่งงานตรงเวลาซื่อสัตย์ไม่ลอกข้อสอบไม่ลอกการบ้านนะคะ
อนุญาตนะครับ
<laughs> ทำไมยิ้มหวานจังพอบอกไม่ลอกข้อไม่ลอกการบ้านอ่ะแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะแหมอย่างวันนี้คนมุ่งมั่นนี่มีสองกลุ่มมาเร็วอีกสองกลุ่มแวะไปแวะไปหาเสียงก่อน <laughs> ให้กับอะไรนะเขาเรียกอะไรนะหัวคะแนนใช่ไหมคนที่คอยช่วยหาเสียงอ่ะก็ว่าไปเดี๋ยววันนี้กิจกรรมวันนี้นะคะเอ่อเดี๋ยวครูจะแจกกระดาษให้เริ่มต้นด้วยกันครูจะมีภาพอ่าสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วยกันหก หกชนิดนะคะอันแรกคืออันแรกคือภาพแรกคือดอกกุหลาบนะคะภาพแรกคือดอกกุหลาบภาพที่สองคือภาพที่สองคืออะไรคะเห็นไหมมองเห็นไหม
แมลง แมลงใบไม้
อ่าภาพที่สองเป็นผีเสื้อเอ้ยไม่ใช่ผีเสื้ออะไรนะตั๊กแตนใบไม้อ่าตั๊กแตนใบไม้นะคะผีเสื้อใบไม้ที่ภาพที่สามคือ
ตั๊กแตน
อะไร
ภาพที่สามคือเห็ดนะคะและภาพที่สี่คือจอกหูหนูนะภาพที่ห้าซีบรานะคะแล้วก็หกคือสาหร่ายพวงองุ่นอ่า
ซีวี
พวกเราก็เคยกินกันแล้วเนาะอ่าอร่อยบ้างบางคนบอกว่าเค็มบางก็บอกว่า
ล้างน้ำอยู่
ล้างหน้าเดี๋ยวให้ทำกิจกรรมก่อนจะขึ้นเนื้อหาเกี่ยวกับอนุกรมวิธานเนี่ยให้เราลองใช้ความรู้ที่เรามีซึ่งห้องนี้นี่ก็มีเยอะนะคะคิดว่ามีเยอะนะให้จัดหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตหกชนิดนี้โดยให้ระบุเกณฑ์แล้วก็หมวดหมู่ที่แบ่งได้กี่กลุ่มอะไรบ้างในแต่ละกลุ่มมีสมาชิกอะไรบ้างในหก
เออติดไหมเนี่ย
ติดหูนิดนึง
ภาพนี้นะคะให้ระบุนะเดี๋ยวจะให้กระดาษนะคะ
มีหูแน่ นิดหน่อยนิดหน่อย
เป็นรายคนแบ่งหนึ่งแผ่นสี่คนนะคะเนื่องจากกระดาษมีจำกัดอ่ะเอาไปเลยแจกแบ่งเลยหนึ่งแผ่นสี่คน
หนึ่งแผ่นสี่คนแผ่น
อ่ะแบ่งยัง
หนึ่งแผ่นสี่
สี่คน
ไงนั้นก็คือ
คน
นี่สี่
เราดูทั้ง
ก็แผ่นเดียวแผ่นดีๆไหม
หก หกชนิดนี้ใช่ไหมคะแล้วเราจะสามารถจัดกรุ๊ปไอสิ่งมีชีวิตหกชนิดนี้ให้ออกเป็นหมวดหมู่เป็นกรุ๊ปเป็นกลุ่มอ่าโดยใช้เกณฑ์อะไร นะหนึ่งคือเราต้องระบุว่าเราจะใช้เกณฑ์อะไรก่อน เราจะพิจารณา อย่างบางคนพิจารณาว่าเอ่อมีหู การมีหูก็แสดงว่าออกแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มคะ ได้สองกลุ่มใช่ไหมคะ ก็คือมีหูก็จะมีแค่ม้าลายกับไม่มีหูก็คือกลุ่มนี้นะคะ ถ้าใครสามารถใช้แบบหลักการการแบ่งกลุ่มได้ก็ใส่เต็มที่เลย ใครทำไม่ได้ก็ลองแบ่งกลุ่มง่ายๆนะคะหนึ่งต้องเขียนเกณฑ์อ่าเขียนตรงนี้เขียนในกระดาษที่ครูให้นี่เลย เกณฑ์ที่ใช้แบ่งคืออะไร อย่างของครูยกตัวอย่างว่าการมีหูใช่ไหมคะ แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มมีหูได้แก่ม้าลาย กลุ่มไม่มีหูได้แก่สาหร่าย อะไรวะ สาหร่ายพวงองุ่น จอกหูหนูนี่ไม่มีหูนะ แค่ชื่อว่าจอกหูหนู อันนี้ยกตัวอย่างแบบเด็กๆมากยิ่งกว่าอนุบาล แต่เราหกทับสองเราใกล้จะถึงมหาลัยแล้ว เราจะต้องแบบใช้เกณฑ์ที่มีความน่าเชื่อถือนะอ่ะให้ลงมือปฏิบัติค่ะ มีเวลาอยู่ สิบห้า นาที ก่อนจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันพฤหัสและก็วันอาทิตย์ เลือกตั้งวันอาทิตย์ เออ เอานี่หัวคะแนนอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> อ่ะ
แบ่งสีใช่ไหม
อ่ะลงมือปฏิบัติค่ะ